คุณเคยได้ยินไหมครับ ว่าวิตามินยิ่งกินเยอะยิ่งดี สุขภาพยิ่งแข็งแรง แต่ความจริงอาจทำให้คุณตกใจ เพราะงานวิจัยจากฮาร์วาร์ดพบว่า ผู้ชายที่กินวิตามินซีขนาดสูงทุกวัน เสี่ยงเป็นนิ่วในไตเพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่า และไม่ใช่แค่วิตามินซีเท่านั้นนะครับ วิตามินดี แคลเซียม วิตามิน A รวมถึงอาหารเสริมตัวดัง ๆ ที่หลายคนเชื่อว่าปลอดภัย จริง ๆ แล้วถ้ากินผิดวิธี อาจเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจ เสียไต หรือแม้แต่เสียชีวิตได้ วันนี้เราจะพาคุณไล่เรียง 7 อันดับวิตามิน และอาหารเสริมที่คุณอาจกำลังกินอยู่ทุกวัน โดยไม่รู้เลยว่ามันซ่อนความเสี่ยงอะไรไว้บ้าง หลายคนเชื่อว่าวิตามินซีกินเท่าไหร่ก็ได้ ยิ่งเยอะยิ่งป้องกันหวัด ยิ่งทำให้ผิวสวยสดใส แต่ความจริงคือไม่ใช่แบบนั้นเลย คนไทยจำนวนมากกินวิตามินซีขนาดสูงทุกวัน บางคนวันละ1,000มิลลิกรัมขึ้นไป เพราะเชื่อโฆษณาว่ามันปลอดภัย100%ในสังคมไทยเราจะเห็นคนพกซองผงวิตามินซีไว้ละลายน้ำดื่มตลอดเวลา แต่ไม่ค่อยมีใครรู้ว่าการกินมากเกินไปอาจสร้างปัญหาให้ร่างกายโดยไม่รู้ตัว งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่ติดตามผู้ชายกว่า 40,000 คน พบว่ากลุ่มที่กินวิตามินซีเสริมเกินวันละ 1,000 มิลลิกรัม มีความเสี่ยงเกิดนิ่วในไตสูงกว่าคนทั่วไปเกือบ 2 เท่า และยังมีหลักฐานจากหลายสถาบัน ที่ชี้ว่าการกินวิตามินซีเกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันต่อเนื่อง อาจทำให้เกิดท้องเสีย คลื่นไส้ และความเป็นกรดในปัสสาวะสูงขึ้น ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดนิ่วได้ง่ายขึ้น กลไกมันง่ายมากครับ วิตามินซีส่วนเกินที่ร่างกายไม่ใช้ จะถูกขับออกทางไต แต่มันจะเปลี่ยนไปเป็นสารออกซาเลตซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดนิ่วในไต ยิ่งร่างกายต้องกรองออกมากเท่าไหร่ ภาระของไตก็ยิ่งสูงขึ้น ถ้าคุณอยากได้ประโยชน์จากวิตามินซีจริง ๆ ไม่จำเป็นต้องกินขนาดสูงทุกวัน คนทั่วไปที่สุขภาพดี เพียงแค่กินผักผลไม้ให้หลากหลายก็เพียงพอแล้ว ปริมาณที่แนะนำอยู่ที่วันละประมาณ 75-90 มิลลิกรัมเท่านั้น หรือถ้าต้องการเสริมในบางช่วง เช่นเวลาป่วย หรือร่างกายอ่อนเพลีย ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกร เพื่อให้เหมาะกับสภาพร่างกายของตัวเอง และนี่คือจุดที่หลายคนคาดไม่ถึง เพราะวิตามินซีดูเหมือนจะปลอดภัยที่สุด แต่จริง ๆ แล้วการกินมากเกินไป อาจการสร้างปัญหาให้ตัวเองแบบเงียบๆ ซึ่งเรื่องต่อไปนี่อาจใกล้ตัวคุณยิ่งกว่า เพราะอาหารเสริมอีกชนิดที่คนไทยนิยมกินเพื่อบำรุงกระดูก อาจทำให้เสี่ยงนิ่วในไตแบบไม่รู้ตัว มาต่อกันที่ลำดับ 6 หลายคนคิดว่าแคลเซียมยิ่งกินเยอะกระดูกก็ยิ่งแข็งแรง โดยเฉพาะคนวัยทำงานและผู้สูงอายุที่กังวลเรื่องกระดูกพรุน เราจะเห็นโฆษณาแคลเซียมแทบทุกวัน ตั้งแต่นมผสมจนถึงเม็ดเสริมอาหารทำให้คนไทยจำนวนไม่น้อยเชื่อว่ากินไว้ก่อนปลอดภัยแน่นอน แต่ความจริงคือถ้ากินมากเกินไป มันอาจทำร้ายไตโดยที่เราไม่รู้ตัว มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่ติดตามผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนกว่า 70,000 คน พบว่ากลุ่มที่เสริมแคลเซียมมากเกินวันละ 1,500 มิลลิกรัม มีความเสี่ยงเกิดนิ่วในไตเพิ่มขึ้นเกือบ 20% และไม่ใช่แค่เรื่องนิ่วเท่านั้นนะครับ เพราะการได้รับแคลเซียมสูงเกิน ยังไปรบกวนการดูดซึมแร่ธาตุอื่น ๆ ในร่างกาย เช่น แมกนีเซียมและสังกะสี ทำให้สมดุลสารอาหารผิดเพี้ยนไป สาเหตุหลักคือ เมื่อร่างกายได้รับแคลเซียมมากเกิน ความเข้มข้นของมันในเลือดจะสูงขึ้น ไตก็ต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อขับส่วนเกินออกมา เมื่อทำแบบนี้ต่อเนื่อง ไตจึงมีโอกาสเกิดตะกอนและก่อเป็นนิ่ว นอกจากนี้มีข้อมูลจากสมาคมโรคหัวใจอเมริกันปี 2016 ที่ชี้ว่าคนที่กินแคลเซียมเสริมขนาดสูงเป็นประจำ อาจมีความเสี่ยงโรคหัวใจเพิ่มขึ้นด้วย เพราะเกิดการสะสมของแคลเซียมในหลอดเลือด ถ้าคุณอยากบำรุงกระดูกจริง ๆ วิธีที่ปลอดภัยกว่า คือการกินอาหารที่มีแคลเซียมจากธรรมชาติ เช่น นม โยเกิร์ต ปลาตัวเล็ก กินได้ทั้งก้าง หรือผักใบเขียวหลากหลาย และถ้าจำเป็นต้องเสริม ควรอยู่ในปริมาณที่แพทย์แนะนำเท่านั้น ปริมาณที่เหมาะสมสำหรับผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ คือวันละ 800 ถึง 1,000 มิลลิกรัม ไม่จำเป็นต้องเสริมจนเกินความพอดี และถ้าคุณคิดว่าแคลเซียมคือพระเอกสำหรับกระดูกแล้วก็ เรื่องถัดไปจะน่าสนใจยิ่งกว่า เพราะวิตามินอีกชนิดที่ถูกโฆษณาว่าปลอดภัย แต่ถ้ากินเกินกลับเพิ่มความเสี่ยงไตพัง และหัวใจทำงานผิดปกติแบบเงียบๆ โดยไม่รู้ตัว ทีนี้มาถึงลำดับ 5 ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา วิตามินดีกลายเป็นหนึ่งในอาหารเสริมที่คนไทยนิยมซื้อมากที่สุด โดยเฉพาะช่วงโควิดที่ผ่านมา เราจะเห็นคนรอบข้างเริ่มกินวิตามินดีทุกวัน เพราะเชื่อว่าช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน และลดความเสี่ยงติดเชื้อ บางคนกินขนาดสูงกว่าที่ร่างกายต้องการหลายเท่า โดยไม่เคยตรวจระดับวิตามินในเลือดเลย แต่ความจริงแล้ววิตามินดีถ้ากินเกินไป อาจสร้างปัญหาร้ายแรงให้ร่างกายแบบที่หลายคนไม่รู้ มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ในปี 2019 ศึกษากลุ่มคนที่เสริมวิตามินดีขนาดสูงกว่า 4,000 IU ต่อวัน พบว่าผู้เข้าร่วมมีความเสี่ยงเกิดภาวะแคลเซียมในเลือดสูง หรือที่เรียกว่าไฮเปอร์แคลซีเมีย เพิ่มขึ้นเกือบ 25% ภาวะนี้ทำให้เกิดปัญหากับไต หัวใจ และระบบประสาทได้ อีกทั้งยังมีรายงานจากสมาคมไตแห่งสหรัฐ ที่เตือนว่าการสะสมวิตามินดีส่วนเกินเป็นเวลานาน อาจนำไปสู่ภาวะไตเสื่อมเรื้อรังได้เช่นกัน กลไกเกิดจากวิตามินดีมีบทบาทกระตุ้นให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมมากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องดีถ้าคุณขาดวิตามินดี แต่ถ้ากินมากเกินไป จนระดับในเลือดสูงเกินปกติ ร่างกายจะสะสมแคลเซียมมากเกินความต้องการ จนเกิดการตกตะกอนในไตและหลอดเลือด เสี่ยงไตพัง หัวใจทำงานผิดปกติ หรือเกิดนิ่วในไตได้ง่ายขึ้น ถ้าคุณอยากเสริมวิตามินดีอย่างปลอดภัย วิธีที่ดีที่สุดคือเริ่มจากการตรวจระดับวิตามินดีในเลือดก่อน ถ้าอยู่ในเกณฑ์ปกติ ร่างกายมักไม่จำเป็นต้องเสริมเพิ่มสำหรับคนทั่วไป การออกแดดวันละ 15 นาที และกินอาหารที่มีวิตามินดี เช่นปลาแซลมอน ปลาซาดีน หรือไข่แดงก็มักเพียงพอแล้ว หากจำเป็นต้องเสริม ควรอยู่ที่ประมาณ 600-800 IU ต่อวัน และไม่ควรกินเกิน 2,000 IU เว้นแต่แพทย์เป็นคนแนะนำ ที่น่าตกใจคือ หลายคนกินวิตามินดีคู่กับแคลเซียมทุกวัน เพราะคิดว่าช่วยบำรุงกระดูก แต่ถ้ากินผิดขนาด มันจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงให้ไตและหัวใจพังโดยไม่รู้ตัว และถ้าคุณคิดว่าวิตามินดียังพอปรับได้ เรื่องถัดไปนี่จะจริงจังกว่า เพราะเป็นอาหารเสริมที่ถ้ากินเกิน อาจสร้างปัญหาให้เลือด ตับ และหัวใจแบบหนักหน่วง ตอนนี้เรามาถึงอันดับที่ 4 ธาตุเหล็กถือเป็นอาหารเสริมที่คนไทยจำนวนไม่น้อยกินเป็นประจำ เพราะเชื่อว่าช่วยเพิ่มพลัง ลดอาการเหนื่อยง่าย หรือบำรุงเลือด โดยเฉพาะผู้หญิงวัยทำงานและวัยหมดประจำเดือน แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ การกินธาตุเหล็กโดยไม่ตรวจเลือดก่อน อาจทำให้ร่างกายได้รับเกินความจำเป็น และนั่นอาจกลายเป็นปัญหาสุขภาพใหญ่ในระยะยาว มีรายงานวิจัยจากสถาบันสุขภาพแห่งชาติสหรัฐอเมริกา ที่ศึกษาในกลุ่มผู้ใหญ่กว่า 24,000 คน พบว่าคนที่ได้รับธาตุเหล็กเสริมสูงเกินความต้องการ มีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะเหล็กสะสมในร่างกาย หรือที่เรียกว่า Iron Overload มากขึ้นอย่างชัดเจน ภาวะนี้ทำให้เกิดการสะสมเหล็กในตับ หัวใจ และตับอ่อน ส่งผลให้เกิดตับอักเสบ โรคหัวใจล้มเหลว และอาจเพิ่มความเสี่ยงโรคเบาหวานชนิดที่ 2 อีกด้วย สาเหตุหลักเกิดจากเมื่อร่างกายได้รับธาตุเหล็กมากเกินไป เลือดจะมีระดับเฟริตินสูง ทำให้เหล็กส่วนเกินถูกสะสมในอวัยวะต่างๆ ซึ่งก่อให้เกิดภาวะ oxidative stress ที่ทำให้เซลล์ถูกทำลาย และเกิดการอักเสบเรื้อรัง ยิ่งถ้าคุณไม่ได้มีภาวะโลหิตจางจากขาดธาตุเหล็กอยู่แล้ว ร่างกายแทบไม่มีทางกำจัดส่วนเกินออกได้เลย เพราะร่างกายไม่มีระบบขับธาตุเหล็กเหมือนวิตามินที่ละลายน้ำ วิธีที่ปลอดภัยที่สุดคือต้องตรวจเลือดก่อน ว่าร่างกายขาดจริงหรือไม่ ถ้าผลตรวจออกมาปกติ ไม่ควรเสริมธาตุเหล็กโดยเด็ดขาด และควรพึ่งแหล่งธรรมชาติแทน เช่นเนื้อแดง ตับสัตว์ ไข่แดง หรือผักใบเขียว แต่ถ้าจำเป็นต้องเสริม ควรทำตามคำแนะนำของแพทย์เท่านั้น ปริมาณที่เหมาะสมส่วนใหญ่สำหรับคนทั่วไป อยู่ที่ 8-18 มิลลิกรัมต่อวัน สิ่งที่ทำให้ธาตุเหล็กอันตรายขึ้นไปอีก คือ หลายคนกินมันคู่กับวิตามินซีเพื่อเพิ่มการดูดซึม ทั้งที่ร่างกายไม่ได้ต้องการเหล็กเพิ่มเลย นี่คือจุดที่เสี่ยง เพราะการดูดซึมมากเกินไป จะยิ่งเพิ่มโอกาสเกิดเหล็กสะสมแบบเงียบๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วเรื่องต่อไปน่าจะทำให้คุณแปลกใจมากขึ้นอีก เพราะวิตามินที่หลายคนคิดว่าปลอดภัยแน่นอน อย่างวิตามิน B รวม จริงๆ แล้วถ้ากินเกินก็อาจสร้างปัญหากับระบบประสาทได้แบบถาวร อันดับ 3 วิตามิน B รวมเป็นอีกหนึ่งอาหารเสริมที่หลายคนคิดว่าปลอดภัยที่สุด เพราะละลายน้ำได้ และสิ่งที่เกินร่างกายก็ขับออกทางปัสสาวะ เราจึงเห็นคนจำนวนมากกินทุกวันเพื่อบำรุงสมอง เพิ่มพลังงาน และลดอาการเหนื่อยล้า แต่สิ่งที่ไม่ค่อยมีใครบอกคือ การกินวิตามิน B ในปริมาณสูง โดยเฉพาะวิตามิน B6 และ B12 ถ้าเกินขนาดอาจสร้างปัญหากับระบบประสาทได้แบบถาวร มีงานวิจัยจากสถาบันสุขภาพแห่งชาติสหรัฐอเมริกา ศึกษากลุ่มคนที่กินวิตามิน B6 ในปริมาณสูงกว่าวันละ 100 มิลลิกรัม พบว่ากว่า 30%ของผู้เข้าร่วม เริ่มมีอาการชาตามปลายมือปลายเท้า ซึ่งเป็นสัญญาณของปลายประสาทอักเสบ หรือ sensory neuropathy และที่น่ากังวลกว่านั้นคือ บางรายมีอาการรุนแรง จนส่งผลต่อการทรงตัวและการเดิน และบางคนแม้หยุดกินแล้ว อาการก็ไม่หายกลับมาเหมือนเดิม กลไกเกิดจากการที่วิตามิน B6 ในปริมาณสูง ไปกระตุ้นเซลล์ประสาทมากเกินขีดจำกัดทำให้ปลายประสาทอักเสบและเสื่อมเร็วกว่าปกติ ส่วนวิตามิน B12 แม้จะดูปลอดภัยกว่า แต่การกินในปริมาณสูงเป็นเวลานาน บางงานวิจัยพบความเชื่อมโยงกับความเสี่ยงมะเร็งบางชนิด แม้ผลวิจัยจะยังไม่ชัดเจนพอจะสรุป แต่ก็เป็นสัญญาณที่เราควรระวัง ทางที่ดีที่สุดถ้าคุณอยากบำรุงระบบประสาทและสมองด้วยวิตามิน B ควรกินในปริมาณที่แนะนำเท่านั้น วิตามิน B6 ควรอยู่ที่ประมาณวันละ 1.3 ถึง 2 มิลลิกรัม และ B12 อยู่ที่ประมาณ 2.4 ไมโครกรัมต่อวัน ซึ่งในคนที่กินอาหารครบหมู่ปกติ ก็มักจะได้รับเพียงพออยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเสริมสูงๆ เว้นแต่แพทย์เป็นผู้สั่ง สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ ความเชื่อที่ว่ากินวิตามิน B รวมมาก ๆ แล้วจะช่วยบำรุงสมองให้ดีขึ้นเรื่อย ๆ นั้นไม่เป็นความจริง ถ้ากินเกินขนาดอาจสร้างผลเสียต่อระบบประสาทมากกว่าที่คุณคิด และเรื่องถัดไปน่าสนใจยิ่งกว่า เพราะวิตามินตัวต่อไปนี้ ถ้ากินมากเกินไป นอกจากตับจะพังแล้ว ยังอาจเพิ่มความเสี่ยงกระดูกพรุน และอันตรายกับหญิงตั้งครรภ์โดยไม่รู้ตัว อันดับ 2 วิตามิน A เป็นอีกหนึ่งอาหารเสริมที่หลายคนเชื่อว่าดีต่อสายตา ผิวพรรณและภูมิคุ้มกัน เราจะเห็นคนจำนวนมากกินวิตามิน A เสริม หรืออาหารเสริมที่มีเบต้าแคโรทีนเป็นส่วนผสม โดยคิดว่ากินไว้ก็ดีไม่มีโทษ แต่ความจริงคือ ถ้าร่างกายได้รับวิตามิน A มากเกินไป มันอาจสร้างปัญหาใหญ่ให้ทั้งตับ กระดูก และแม้กระทั่งกับลูกในครรภ์ มีงานวิจัยจากสถาบันสุขภาพแห่งชาติสหรัฐอเมริกา และรายงานใน American Journal of Clinical Nutrition พบว่าคนที่กินวิตามิน A ในรูปแบบ Preform วิตามิน A เกินวันละ 25,000 หน่วยติดต่อกันเป็นเวลาหลายเดือน มีความเสี่ยงเกิดภาวะพิษจากวิตามิน A หรือ Hypervitaminosis A สูงขึ้นอย่างชัดเจน ซึ่งส่งผลให้ตับทำงานผิดปกติ กระดูกเปราะ และบางรายมีอาการผมร่วง ผิวแห้งและอ่อนเพลียเรื้อรัง ที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นคือสำหรับหญิงตั้งครรภ์วิตามิน A เกินขนาดอาจเพิ่มความเสี่ยงทารกพิการแต่กำเนิด เพราะวิตามิน A ที่มากเกินไป ไปรบกวนการพัฒนาของทารกในช่วงตั้งครรภ์งานวิจัยจากยุโรปหลายชิ้น เตือนว่าหญิงตั้งครรภ์ที่กินวิตามิน A เสริมสูงเกินความจำเป็น มีความเสี่ยงทารกพิการเพิ่มขึ้นเกือบ 4 เท่า และถ้าพูดถึงเบต้าแคโรทีน หลายคนคิดว่าปลอดภัยเพราะเป็นสารจากธรรมชาติ แต่ก็มีผลวิจัยในปี 2013 จาก PLOS1 พบว่าในกลุ่มผู้สูบบุหรี่ที่เสริมเบต้าแคโรทีนขนาดสูง ความเสี่ยงเป็นมะเร็งปอดเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เพราะสารนี้เมื่อได้รับมากเกินอาจเปลี่ยนพฤติกรรมของเซลล์ในปอด ดังนั้น ถ้าคุณอยากเสริมวิตามิน A จริง ๆ ปริมาณที่เหมาะสมสำหรับผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ คือวันละประมาณ 700-900 ไมโครกรัม และควรได้รับจากอาหารธรรมชาติก่อน เช่น แครอท ฟักทอง มันเทศ ไข่แดง และตับสัตว์เล็กน้อย ส่วนการเสริมแบบเม็ด ควรทำเมื่อจำเป็นจริง ๆ และอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์เท่านั้น วิตามิน A ดูเหมือนเป็นสารบำรุงที่ไม่มีพิษภัย แต่ถ้ากินเกินขนาด มันอาจสร้างความเสียหายเงียบๆ ต่อร่างกาย และถ้าคุณคิดว่านี่คือจุดที่อันตรายที่สุด ขอบอกเลยว่าคุณยังไม่ได้เจอของจริง เพราะวิตามินตัวถัดไป คือแชมป์ของความเสี่ยง และมีงานวิจัยจำนวนมากที่ยืนยันว่า ถ้ากินเกินอาจเพิ่มความเสี่ยงเสียชีวิต โดยที่คุณไม่รู้ตัว สุดท้ายลำดับ1วิตามิน E เป็นหนึ่งในอาหารเสริมที่ถูกโปรโมทหนักที่สุดในไทย โดยเฉพาะเรื่องการบำรุงผิวพรรณและการชะลอวัย เราเห็นโฆษณาที่พูดว่าวิตามิน E ช่วยให้ผิวใส ลดริ้วรอย หรือป้องกันโรคหัวใจทำให้หลายคนเชื่อว่ากินทุกวันยิ่งดี แต่ความจริงกลับไม่เป็นแบบนั้นเลย เพราะถ้ากินวิตามิน E มากเกินไป มันอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงรุนแรงแบบที่หลายคนไม่เคยรู้ มีงานวิจัย Meta Analysis จากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ที่รวบรวมข้อมูลจากผู้เข้าร่วมมากกว่า 135,000 คน พบว่าคนที่กินวิตามิน E เสริมเกินวันละ 400 หน่วยสากล หรือ IU ติดต่อกันเป็นเวลานาน มีความเสี่ยงเสียชีวิตจากทุกสาเหตุเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และนี่ไม่ใช่งานวิจัยเดี่ยว เพราะเมโยคลินิกก็รายงานเช่นกันว่า การได้รับวิตามิน E สูงเกินไป อาจเพิ่มโอกาสเลือดออกในสมอง เนื่องจากวิตามิน E ทำให้เลือดแข็งตัวช้าลง นอกจากนี้ยังมีข้อมูลจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติสหรัฐอเมริกา ที่ศึกษากลุ่มผู้ชายกว่า 35,000 คน พบว่าคนที่กินวิตามิน E เสริมทุกวัน มีความเสี่ยงมะเร็งต่อมลูกหมากเพิ่มขึ้นถึง 17%เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้เสริม และนี่เป็นสิ่งที่หลายคนไม่รู้ เพราะวิตามินตัวนี้ถูกวางภาพว่าปลอดภัยและกินได้ทุกวัน กลไกที่อยู่เบื้องหลังคือ วิตามิน E ในปริมาณสูงทำให้ร่างกายเสียสมดุลระหว่างสารต้านอนุมูลอิสระกับสารออกซิแดนต์ เมื่อร่างกายมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงเกินไป ระบบภูมิคุ้มกันอาจทำงานผิดปกติ และยังรบกวนกระบวนการแข็งตัวของเลือดทำให้เพิ่มความเสี่ยงเลือดออกง่าย รวมถึงอาจรบกวนการทำงานของหัวใจและสมอง ถ้าคุณอยากได้ประโยชน์จากวิตามินอ e จริง ๆ ปริมาณที่แนะนำสำหรับคนทั่วไป อยู่ที่วันละประมาณ 15 มิลลิกรัม หรือราวๆ 220 หน่วยสากล ซึ่งสามารถได้รับจากอาหารได้ง่ายมาก เช่น ถั่วอัลมอนด์ เมล็ดทานตะวัน น้ำมันพืช และผักใบเขียว จึงแทบไม่จำเป็นต้องเสริมด้วยเม็ด เว้นแต่แพทย์จะสั่งให้กินในกรณีที่ขาดจริง ๆ วิตามินอ e คือภาพจำของคำว่า ยิ่งเยอะยิ่งดี แต่หลักฐานวิจัยล่าสุดบอกเราว่า มันอาจทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายมากกว่าที่คิด และนี่คือเหตุผลว่าทำไม เราต้องเข้าใจข้อเท็จจริง ก่อนที่จะหยิบอาหารเสริมเหล่านี้ขึ้นมากินทุกวัน สรุปแล้ว วิตามินและอาหารเสริมไม่ใช่ยาวิเศษที่กินเยอะแล้วสุขภาพจะดีขึ้นเสมอไป เราได้เห็นแล้วว่าใน 7 อันดับที่พูดถึงวันนี้ ตั้งแต่วิตามินซี แคลเซียม วิตามินดี ธาตุเหล็ก วิตามินบีรวม วิตามิน A และวิตามิน E ถ้ากินเกินขนาดหรือกินผิดวิธี ความเสี่ยงก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นไตพัง นิ่วในไต ระบบประสาทเสียหาย ตับทำงานผิดปกติ ไปจนถึงอัตราการเสียชีวิตที่สูงขึ้นจากงานวิจัยจริง ๆ แต่ข่าวดีคือ ร่างกายเรามีกลไกปกป้องตัวเองอยู่เสมอ และคุณสามารถดูแลสุขภาพได้ง่าย ๆ เริ่มจากพื้นฐาน เช่น กินอาหารให้หลากหลายครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และตรวจสุขภาพประจำปี ถ้าจำเป็นต้องเสริมวิตามิน ควรทำตามคำแนะนำของแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญ อย่าหลงเชื่อการตลาดที่บอกว่ากินเยอะๆแล้วจะดี เพราะร่างกายต้องการแค่ปริมาณที่พอดีเท่านั้น ก่อนจบ ผมอยากชวนคุณมาร่วมแชร์ประสบการณ์ในคอมเมนต์ว่า คุณเคยกินวิตามิน หรืออาหารเสริมอะไรบ้าง ที่คิดว่าดี แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นอย่างที่หวัง แล้วก็กดติดตาม เพื่อไม่พลาดข้อมูลสุขภาพที่อัปเดตใหม่ๆ ที่เราจะนำมาเล่าให้ฟัง และถ้าคุณมีเพื่อน หรือคนที่คุณรักที่กำลังกินอาหารเสริมเยอะๆ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เขาดู เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มจากความรู้ที่ถูกต้อง แล้วเราจะดูแลด้วยกันครับ